อืมสวัสดีทุกคนนี่ผมมาช้าเกินไปหรือเปล่าเนี่ยฮะสวัสดีเฮ้ยเอกับอาร์ตไม่เจอกันตั้งหลายวันเป็นไงบ้างคิดถึงพี่บ้างไหม
คิดถึงสิครับสวัสดีคร
คิดถึงสิครับสวัสดีครัับ
บ
พี่พัดครับ สิ่งที่พี่พัดสอนผมอะครับ ผมทำทุกวันเลยนะครับ ได้ผลดีๆครับพี่
อืมอาร์ตก็ทำทุกวันเหมือนกันนะครับ นี่ไม่เชื่อพี่พัดดูเลยเห็นไหมครับ นี่
อ๋อโอ้เดี๋ยวพี่ดูเองดีกว่าค่ะอุ๊ยขอจับหน่อยนะคะน้องค่ะโอ้โหแหลมมากเลยค่ะน้องอาร์ตนี่ต้องถอดเสื้อเล่นละครนะสาวๆต้องกรี๊ดทั้งประเทศแน่เลยค่ะ
โอ้โห
จริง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 เอพี่ว่าเราสองคนเนี่ยไปช่วยพี่อ๋อมแอมร้องเพลงดีกว่าไหม เขาจะได้เอ็นดูเราไง
เออ
ไปเลยเดี๋ยวพี่พาไปนะคะ พามาแล้วค่ะพี่อ๋อมแอมค่ะ
ไหนค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้เป็นไปตามแผนค่ะไม่ต้องห่วง
จริงเหรอคะ
มีแผนอะไรครับ เรื่องอะไรครับเนี่ย
อ๋อ
อ๋อเปล่าค่ะเปล่าเลยค่ะร้องเพลงค่ะร้องเพลงค่ะ
เปล่าค่ะ สนุกกันค่ะสนุกกันค่ะ
ดังๆเลยนะคะน้องขวัญ
ให้ตอบฉัน ว่ารักแท้นั้นคืออะไร ถ้ามีเหตุผล ที่ชัดเจนทำไมเราควรรักกัน ถ้าฟังดูแล้วมันสร้างสรรค์ ฉันก็อยากจะรู้ฉันก็อยากจะรักดูสักที รักแท้รักที่อะไรตับไตไส้พุงหรือรักกางเกงที่นุ่งว่าดูสวยดีรักที่นามสกุลรักยี่ห้อรถยนต์รักเพราะว่าไม่จนมีสตางค์ให้จ่าย
พี่อ๋อมแอมคะไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยนี่คะพี่
แหมน้องละวันดาค่ะใจเย็นๆสิคะต้องรอให้ดึกๆก่อนค่ะแล้วก็ต้องมอมเหล้าให้เขาเมาก่อน จำไว้นะคะธาตุแท้หรือด้านมืดของคนเราเนี่ยที่มันแอบซ่อนอยู่นะคะมันจะค่อยๆคืบคลานออกมาก็ตอนคนเราเมานี่แหละค่ะ
ถ้าอย่างนั้นขั้นแรกเนี่ยระวันดาจะต้องหม่อมเหล้าคุณพัดให้คุณพัดเมาจนแสดงธาตุแท้ออกมาเหรอคะ
แม่นแล้วค่ะ พอคุณพัดแสดงท่าแท้ออกมาปุ๊บ อายกสิพิฆาตพับเลย
พี่คาดอะไรคะพี่
พิฆาตด้วยเพลงค่ะ I will survive ค่ะ ผมเป็นเพลงประจำชาติของเพศเรา อืม ไม่มีใครที่ไหนเนี่ยที่สามารถเก๊กแมนอยู่ได้หรอกถ้าได้ยินเพลงนี้นะ จะต้องออกอาการสาวแตกอย่างรุนแรงโดยเฉพาะเวลาที่มีชายหนุ่มมาลายล้อมมากมายนะคะ ไม่เชื่อน้องละวันดาคอยดูค่ะ แต่ถึงตอนนั้นนะคะ น้องละวันดาต้องทำใจบอกฟูมฟายตั้งสติให้ดีๆเข้าใจบอกคอ
เข้าใจค่ะ
อื มโอเคบอกคะ
โอเคค่ะ
ใจเย็นนะคะใจเย็นนะคะ
เธออยากให้ฉันอยู่ด้วยไหม
มีต่อยเปล่า
อยากให้ฉันอยู่ด้วยไหมเธอ
จนกว่าที่เจ็บที่เจอมันนั้นมันจะบรรเทา เธออยากให้ฉันอยู่ด้วยไหม ต้องการใครสักคนหรือเปล่า
น้องเอมานี่กับพี่แป๊บนึงนะคะ
อ๋อได้ครับพี่
เราที่ปวดใจ ว้าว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 เย่เย่ มองเลยค่ะพี่พัด
เปล่า เปล่า
อันนั้นแน่หึงนะสิ ก็เป็นธรรมดาอยู่แล้วนะคะที่คนสวยๆอย่างพี่ละวันดาจะมีผู้ชายมาลุมล้อมมาชอบกันเยอะแยะมากมายทั้งแมนทั้งหล่อทั้งเท่ขวัญนะนะอยากสวยเท่เหมือนพี่ละวันดามากๆเลยอะค่ะ ตกใจ ร้องต่อดีกว่านะคะ
อ่ะมา
เอาไปเสิร์ฟให้พี่พัดจ้ะ
อ๋อได้ครับ
พี่จะบอกอะไรให้นะถ้าเอเนี่ยคอยดูแลเอาใจใส่แล้วก็คอยเสิร์ฟคอยอย่างนี้นะพี่พัดได้เห็นว่าเอเนี่ยเป็นเด็กดีช่างเอาอกเอาใจคอยบริการเขาจะได้รักแล้วก็เอ็นดูเผื่อเขามีงานอะไรเนี่ยเขาจะได้เรียกเอไปช่วยไงพระเอกอย่างพี่พัดเนี่ยมีอิทธิพลพอสมควรเลยนะแต่เขาอยากจะสนับสนุนหรือว่าดันใครเนี่ยรับรองว่ารุ่งแน่ๆ
โอ้ยขอบคุณนะครับพี่ละวันดา
เรื่องเล็กน้อยจ้ะเอาไปเลย
โอเคครับ
เต็มที่นะคะน้อง
ได้ครับพี่
จ้ะ
แฟนจ้าฉันมาแล้วจ้ะอ้าวอยู่นี่แล้วนะ ขยับมาใกล้อากันแล้ววะแฟนจ้าฉันมีเหลือคู่เอ้าแล้วอยู่ในอืม
น้องอาร์ตคะน้องอาร์ตคะเอ่อเดี๋ยวขอยืมตัวน้องอาร์ตไปคุยธุระส่วนตัวด้วยแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมานะคะเดี๋ยวมานะคะไปถึงไปพี่แป๊บนึงนะคะ
เดี๋ยวเจอกันนะพี่เดี๋ยวเจอกัน
พี่จุเบเบอะพี่จุตะละลา
เอาไปเสิร์ฟพี่พัดค่ะ
อ๋อครับผม
<laughs> น้องอาร์ตคะ น้องอาร์ตเนี่ยอย่าทำตัวให้ด้อยกว่าเอนะคะเห็นไหมคะว่าเมื่อกี้เอเขาดูแลพี่พัดอยู่
ครับ
น้องอาร์ตอย่าปล่อยเขาสองคนสนิทสนมกันมากกว่าเรานะคะถ้าเกิดเอเขาเสิร์ฟหนึ่งแก้วน้องอาร์ตก็ต้องเสิร์ฟอีกหนึ่งแก้วคอยประกบอย่าให้น้อยหน้ากันเข้าใจไหมคะ
เอ๊ะแต่คือว่าถ้าเขาพี่พัดเนี่ยเขากินผสมไปผสมมาเนี่ยครับเขาไม่เมาแย่ครับขนาดผมนี่ก็เริ่มจะแย่แล้วนะครับ
เมามากๆเมาเร็วๆนี่ดีมากเลยค่ะ
เอ้าทำไมอะครับ
เออคือพี่ระวันดาหมายความว่า ถ้าเราสองคนเนี่ยเอาอกเอาใจพี่พัดกันมากๆเนี่ยก็จะสนิทสนมซีกับพี่พัดเขามากๆไงใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
อ๋อ
แต่ว่าอาร์ตเนี่ยอย่าลืมนะห้ามทำตัวด้อยกว่าเอเลยนะถ้าเกิดพี่พัดเขาเอ็นดูเอคนเดียวสนับสนุนเอคนเดียวนี่พี่ไม่รู้ด้วยนะ
เออ
ใช่ไหมใช่ไหม
ขอบคุณมากเลยครับพี่
โอ้ย
เดี๋ยวผมจัดการให้ครับ
จัดการเลยค่ะน้อง เต็มที่เลยนะคะค่ะ
มาเลยดีกว่า
โอ้ นี่ พี่พัดครับ โอ้พี่พัด
พี่พัดเล่นชนใหญ่เอคนเดียวอ่ะไม่เห็นชนกับผมเลยอ่ะพี่ชนกับผมหน่อยได้ไหมครับ
เอาได้เรื่องชนนี้ไม่เคยกลัวอยู่แล้วมะ อืม หรือจะต่อพี่สองแก้วก็ได้นะยังไงก็ได้นะหมดต้องหมดเอาเอาเอาแก้วนี้ก่อนมามามาเร็วเร็วเร็ว
หมดแก้ว หมดนะครับ
นี่พี่หมดแล้วยังไม่หมดกันเลยนี่เอาอีกแก้วให้พี่ก็ได้นะ
พี่ลองสองกษัตริย์เลยดีไหมครับพี่พี่พัด
โอ้ยอย่าเลยอย่าเลยพี่พี่สามกษัตริย์ก็ได้เอาเถอะอย่าปวดหัวเปล่าๆอย่าเลย นี่พี่ท้านี่ ก็จะเอาอย่างที่พี่พูดเลยเหรอนี่ไม่มีความเป็นลูกผู้ชายกันบ้างเลยเหรอว่าเอ้ยไม่ได้พี่พี่สองผมก็ต้องสองอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีพี่ พี่ครับเหมือนเป็นกษัตริย์นะครับ
เป็นไงคะน้องขวัญแผนของเรากำลังไปได้สวยใช่ไหมคะ
สวยมากเลยค่ะพี่อ๋อมแอมเอออีกไม่นานนะคะพี่คงได้เปิดเพลง I Will Survive แล้วล่ะค่ะ
เสร็จแน่ๆอย่างนี้ต้องเสร็จแน่นอนเลย น้องขวัญเสร็จพี่อ๋อมแอมแน่ๆเลยน้องขวัญพร้อมหรือยังคะ
พร้อมเสมอค่ะพี่อ๋อมแอม พี่พัด ขวัญขอโทษนะคะที่ต้องทำให้พี่สาวแตก
ยายขวัญ
อืมกล้ามแข็งแข็งทั้งนั้นเลยนี่แปลว่าทำตามที่พี่บอกใช่ไหมเนี่ยฮะ
ผมทำทุกวันแหละครับพี่
ฮะ อืมดีมากดีมาก
แต่ตอนนี้นี่ผมดื่มจนจะพุยแล้วครับ
แต่เราต้องไม่สูบบุหรี่กินเหล้า
พี่ดูไหมพี่ดูไหมว่าผมทำจริงๆพี่ดูไหม
ดูดู
นี่
อ๋อ